Sampai <laughs> jumpa. So that you ไปเล่นนอนหรือว่าเอาตายฉันจะไปไหนสี่เพลงก็ไม่คิดดีพอมันหยุดปั๊บเออโล้บละคราวนี้จะลอของฉันละดนตรีอย่าไปยุ่งกับฉันทักหนาโอ้โหเสียงมาเลยทีเดียวแล้วเดี๋ยวต่อไปจะมีโชว์ชุดพิเศษของเราครับไอโฟอลล์เนเตรียมพร้อมเลยนะครับทั้งอุปกรณ์แล้วก็วทั้งนักร้องทีมใหญ่แต่พิเศษที่ไปกว่านั้นเรามีช่วงาเซอร์ไพรส์สำหรับทุกๆคนเรามี แขกพิเศษที่จะมาเยี่ยมกับงานของเราในทุกๆปีที่ผ่านมาแม้บางปีถึงจะไม่ได้เอาตัวมาก็มีกําลังใจมาเต็มเปี่ยมแต่สําหรับปีนี้มากันตัวเป,เป็นเลยครับนางเองกละครชื่อดังที่คนที่นิยมและที่รู้จักของทั่วประเทศไทยจากละครที่พึ่งลงจอไปไม่นานมานี้ผมเชื่อว่านี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอลูกศิษย์เอกของครูเองน้องลิเดียครับขอเสียงดังรปรบมือต้อนรับน้องลิเดียด้วยครับ เปิเราไม่มีอยังปกติเส้นทางง่จะมีแบบถึงดึอะไรอย่างงี้ขึ้นมาระวังนิดหนึ่งบอกพี่คุยหน่อคุยคุยไม่จะคุยอะไรกันแล้คุยกันมาเยอะแล้วใช่ไหมคุยเราคุยกับคุณหนึ่งไหมตอน้อยู่10คสิบขวค่ะตอนนี้ก็ยี่สิบสามแล้วค่ะเรคุยมาสิปีแล้วช่วยช่วงโปรโมทใช่ไหมช่วงโปรโมทเราสอคนใช่แล้วค่ะ หนนะคะหนูเรียกับคุณหนึ่งมาแต่อายุสิบขวบน,นะคะคุณหนึ่งสอนหนูตั้งแต่การเต้นการเล่นปินโนการร้องเพลงนะคะก็เรียกว่าเป็นคนไกด์เนี่ยเข้ามาสู่องการบันเทิงเลยก,ก็ว่าได้นะ,ะแล้วก็เป็นครูคนเดียวเท่านั้นที่เดียเคยมีนอกจากนั้นไม่เคยเรียนกับใครเลยช่งนี้หน้าสวยมากจริงเหรอคะอ่าค่ะได้กลับาจากต่างประเทศแล้วเป็นยังไงบ้างกับสัญญ,ญาหมดสัญ,ญญาแล้วหมดแล้วค่ะตอนนี้ก็ฟรีแลนซ์ด้ก่อนนะคะก็เดี๋ยวอาจจะมีละครแล้วก็งานเพลงออกมาเพิ่มค่ะ แล้วมีสนใจค่ายไหนไว้บ้างยังบอกไม่ได้เมื่อไหร่คุณหนึ่งเปิดค่ายไปอยู่ค่ายคุณหนึ่งนะคะถ้าคุณหนึ่งเปิดค่ายถึงต้องออกตัวเองหอบจริงๆตอนนี้ติดต่ออยู่เพื่อเปิดค่ายมวยเปิดค่ายมวยเดี๋ยวเดี๋ยวไปร้องระหว่างแบบเด็กตรงกลางแล้วกันนะคะท่าต่อยกันงานเยอะไหมตอนนี้หลังจากที่พรละคร จบไปนี่คือถูกยิมตัวไปทำอะไรบ้างก็มีเรื่อยๆค่ะก็จะมีทั้งคอนเสิร์ตมีอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กรอบเรื่อยๆค่ะเพราะเป็นความรู้สึกว่าเป็นที่รู้จักมากละครเรื่องเดียวมาแล้วตูเป็นเรื่องใหม่แล้วตื่นเต้นมากด้วยใช่ไหมก็ก็ละครที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นเรื่องแรกเลยค่ะแล้วก็คือที่เรียนมาตลอด10กว่าปีเนี่ยก็คือเรียนร้องเพลงอย่างเดียวก็เลียนกับคุณนึ่งอย่างเดียวแล้วก็พอมาได้แสดงละครแล้วมันก็เป็นเป็นแนวใหม่แล้วก็ถัลโหลคูณหนึ่งเรียกกับนอนจะมีละครคู่หนึ่งช่วยดูหน่อยแล้วก็ช่่่วยยยบอออกกกกทุคคนนนนนใหห้้้้ดูะะไรเเเงงีแ็ตตืา แต่ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีทุกอย่างผ่านไปด้วยดีใช่ไหมแล้วเขามีเขามีพี่ลงพี่เลี้ยงมาคอยดูแลมาตลอทํางานก็ก็ก็มีบ้างแล้วก็จะมีพนัการอ่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตามตามงานคอนเสิร์ตวัเอาคอนเสิร์ตก็มีแดนเซอร์มีคนจัดเรื่องเพลงอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นเป็นทีมไแล้วถามจริงระหว่างละครกับเพลง ถ้าเลิกทำตอนนี้อยากทำอะไรร้องเพลงค่ะก็คือร้องเพลงเป็นหลักอยู่แล้วค่ะแล้วก็งานละครก็เป็นในที่เออเราอยากลองก็สนุกดีสนุกดี่ถ้ามีบทแบบเล่นร้ายจะเล่นหรือเล่นอะไรเล่นค่ะคึกว่าอยากเล่นลายสนุกดีร้องเอกค่ะรู้สึกว่าตัวร้ายน่าจะมีอะไรให้เล่นมากกว่าใช่ไหมคือมันมีมีสีสันมากกว่าเล่นเราแน่าจะสนุกกว่านะแล้วตอนนั้นแล้วจริงๆตัวจริงเป็นเป็นนางเอกหรือเปล่ เป็นได้ทั้งสองแล้วแต่สถานการณ์แก้พูดถามแล้วว่าบอกว่าตรงลำตัวจะเป็นนางเอกหรือเป็นเป็นได้สองสถานการณ์เป็นอย่างหนึ่งนะครับเป็นเสน่ห์ของของเบียร์อย่างหนึ่งคือเป็นคนจริงใจถามอะไรมาฉันตอบเองเลยว่าฉันเป็นอย่างนี้จริงจังใช่ครับเสถียรตรงใช่แล้วคนทั้งประเทศรักเธอก็ตรงนี้นะครับตอนนี้คือยังไม่มีอะไรยังไม่ได้แผนผลงานชัดเจนแต่จริงๆผลงานลักษณะนี้มันก็บอกบอกทั้งหมดไม่ได้แต่พอมี นิดหน่อยไหมว่าตอนนี้จะทำอะไรต่อไปก็ตอนนี้กำลังกำลังดูเรื่องเรื่องเพลงอยู่ค่ะก็อาจจะอาจจะมีซิงเกิลอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็เริ่มแบบดู